สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบห้าธันวาคมหกสิบหกครับ ครับ อ่าได้รับสายจากปู่สมชายครับพี่น้องเนาะปู่โทรมาด่วนครับ ปู่สมชายครับ ให้แนวทาง กับอ่าช่องน้ำเชียร์ครับพี่น้องเนาะให้กับน้ำเชียร์ เพราะว่างวดว่างหัน เพิ่นก็ให้ไปซื้อเพิ่นว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แปดห้าครับพี่น้องครับผมก็ถือว่า ปู่ให้เลขแม่นเด้อครับผม พร้อมทั้งเลขวิ่งของปู่ก็ถือว่าเดินดีครับผมปู่ให้ วิ่งห้าบนห้าล่างครับผม ครับ เอาคลิป ที่ผ่านมาที่น้ำเชียร์ได้ลงไปก็ ลงคลิปแนวทางตัวเลขปู่เป็นเลขคำนวณครับผมครับปู่ก็เด่นบนล่างสี่กับแปดครับสองตัวบนล่างมีสี่ หก สี่ แปด สี่ เจ็ด ครับ ในคลิปนี้ปู่โทรมาครับผมว่ามีเลขความฝันครับผมครับไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับพี่น้องกับปู่สมชายครับพี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภไปน้ำกันครับพร้อมกับสิไปให้ปู่ย้ำพร้อมครับผมว่า ปู่ให้ไปจัดลอตเตอรี่ตัวใดครับผม ครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องสามสิบธันวาคมหกสิบหกกับปู่สมชาย ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเก่ามาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขความฝันกับปู่กันเลยครับ
จ้าเจริญพรลูกเจริญพรบอก
ครับปู่เก่ามาเชียร์กราบนมัสการครับ
จ้าลูกจ้าอืม
ครับปู่ครับเป็นยังไงปู่หลังจากที่ให้
ฝันว่าเนาะฝันฝันว่าฝันว่าลูกน้องลูกน้ำเชียน่ะเอาเอาเอาโทรศัพท์ถวายหลวงพ่อ
ครับ โทษซับ
ถวายทั้งเครื่องทั้งทั้งเครื่องเนี่ยจ้าเบอร์นี่แล้วเนี่ย
เครื่องได้ปู่
ไอ้เครื่องไอ้ไอ้แปดหนึ่งเจ็ดน่ะ
อ๋อเครื่องทีน ศูนย์เก้าสองห้าหกหนึ่งห้าแปดหนึ่งเจ็ด
จ้าหลวงปู่หลวงปู่ก็เลยเลยเลยมามามาเบิ้งโทรไอ้เบิ้งเลขโทรเบอร์อย่างน้อยอยู่ในเครื่องนี่ก็เลยเอ้า
ครับ
แปดไอ้แปดหนึ่งเจ็ดเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับปู่
เออหลวงพ่อเลยเลยไปซื้อครับโตหลวงพ่อไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ชุดหนึ่งสองใบน่ะไอ้ไอ้หนึ่งเจ็ดแปดไอ้หนึ่งไอ้ไอ้ไอ้เจ็ดหนึ่งแปดจ้า
โอ้กลับตัวบ่ปู่
จ้าพอหลวงพ่อมีแปดเนาะไม่ว่าล่ะมีแปดกันซี่หลวงพ่อแล้วเลยเลยครับโต
แม่นครับผม ที่ให้น้ำเชี่ยไป
เอาเอาเจ็ดไปลักร้อยเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดจ้ะลูกจ้ะบอก
เจ็ดหนึ่งแปด ปูกลับ
เออก็เลยโทรไปบอกลูกหลานน้ำน้ำเชื้อน่ะจ้ะลูกจ้ะ เออ
อ๋อแต่ว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดได้เล่นบ่ปูหรือว่าเล่นหนึ่งแปดหลายกว่า
เล่นเล่นจ้าเล่นเล่นจ้าเล่นเล่นหวยใบอันนั้นหวยชุดแต่หวยชุดสองใบเนี่ยอันเจ็ดหนึ่งแปดลูก ไอ้แปดแปดหนึ่งเจ็ดก็เล่นลูกแปดหนึ่งเจ็ดก็ซื้อลอตเตอรี่มันมีหวยใบเขามาขายให้นากุฏิน่ะจ้ะ
อ๋อ แต่ว่าเป็นนักหนึ่งแปดที่ปู
จ้าจ้าลูกจ้าจ้า
อ๋อกลับกัน
พอหลวงเมื่อพอของหลวงปู่มันมีอันอันหนึ่งแปดเนาะพอมันมีแปดเนาะ
มีมี สี่กับแปด
มันเออสี่กับแปดก็เลยโอ้ยมันข้ามันตีลังกากลับว่ากันเลยนั่นมา
โอ้ครับผม ฝันว่าน้ำเชี่ยวโทรศัพท์ถวายพี่น้อง
จ้า เออ
อ่าเบอร์โทรกับแปดหนึ่งเจ็ด
เพราะว่าเอาหลวงปู่หนูหนูจิตถวายโทรศัพท์ว่าในฝันน่ะ
ครับ
ตื่นตื่นเช้าตีหนึ่งตื่นพอตื่นตีเลิกตื่นตีหนึ่งตีสองตื่นมามาอาบน้ำอาบยังก็เอาเบิ่งโทรศัพท์ไม่ฝันเห็นลูกทำเชี่ยนี่ว่าว่ะ
โอ้
เออจ้า
แปดหนึ่งเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับผม แต่ว่าเลขกันเลขคำนวณในปู่ก็ยังย้ำตัวเก่าบ่ครับผม
เออจ้า เออตัวเก่าแล้วลูกสี่กับสี่กับแปดแล้วลูกล่างบนนั่นแหละบอกกันจ้าลูกจ้าจ้า
เด่นสี่กับแปด
เออจ้าเออ
แล้วก็มาเขาก็เลข ฝันพร้อมเด้อครับพี่น้อง
พอดีว่า มาฝันถึงลูกหลานน้ำเชี่ยอีกเลยเอ้ามันก็มันที่มาแต่แต่ละมาเนี่ยว่าบอกว่าฝันว่าให้โทรศัพท์ถวายโทรศัพท์ว่าแม่มัน
เบอร์โทรแปดหนึ่งเจ็ดแต่ว่าปู่ซื้อเจ็ดหนึ่งแปดครับผม
เออจ้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ซื้อมันมีมันมีหกหนึ่งเจ็ดมีแปดหนึ่งเจ็ดที่กันนะจ้ะก็มีมีที่ซื้อไว้นะจ้ะ
กลับกัน อ๋อ ครับอย่าลืมเด้อครับพี่น้องงวดว่างหันปู่ซื้อแปดหาถึงหลายใบครับผม
เออ จ้าไปไปหาหลายใบอยู่จ้าเลยครับแปด
ครับ แปดหาได้ยี่สิบกว่าใบติปู่
จ้ายี่สิบยี่สิบเจ็ดใบ
อัน เอาเก่ามาเชียร์อยากจะถามปู่อีกทีหนึ่งว่า อันนอกจากอันหนึ่งแปดกับหนึ่งเจ็ดนี่ปู่ซื้อตัวใดไว้แน่ครับปู่
โอ้ซื้อโอ้ซื้อซื้อไว้หลายลูกซื้อไว้ สี่สี่สี่นี่มีสี่เจ็ดมีสี่หก
สี่เจ็ดสี่หก
มี สี่สามลูกเออสี่เจ็ดสี่หกสี่สามลูกที่ซื้อไว้ลอตเตอรี่ หลวงปู่ชอบเล่นแต่ลอตเตอรี่เนี่ย
แล้วก็ สี่หกสี่เจ็ดสี่สามแล้วก็
จ้าจ้าเนี่ยเนี่ยตัวนั้นนะกันสี่สี่สามน่ะสี่สามกับสี่สี่สี่เจ็ดนะกันลูกหลวงหลวงปู่ซื้อ
ครับ แล้วก็มา
ลอตเตอรี่จ้า
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดนี่แหละครับผม
เออจ้าจ้าพอดีมาฝันนี่ก็สวดมนต์เสร็จก็ฝันเออสวดมนต์เสร็จก็เขาจำวัดกันไอ้พอนี้ลูกหลาไว้ว่าเว้ยจ้า
ล่าสุด ครับ
จ้า
เอาเพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับพี่น้อง
จ้า จ้าจ้าลูกหลาจ้าจ้าหนาวป่ะบ้านหนาวอ่ะ
ครับ เอา หนาวอยู่ปู่ครับผม
โอ้ย
ขาดหนาว
ยกเทพหนาวได้ลูกหลาอาบน้ำเสร็จมาหลวงปู่ว่าที่สวดมนต์นะจ้าพอดีโทรศัพท์มาแล้วจุดเทียนจุดธูปอยู่กันจ้า
อ๋อครับผมโอ้รบกวนปู่แล้วครับผมบัด
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูกหลาบ่เป็นหยังจ้าจ้าเอาขอให้ลูกโชคดีนะลูกเด้อสุขกายสุขใจบุญรักษาพระคุ้มครองได้ลูกเด้อ
ครับปู่ กราบนมัสการครับปู่
อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าจ้า
สาธุครับ
จ้าจ้าเจริญพรจ้า
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ปูกะให้แนวทางอ่า งวดว่าหันกับวิ่งหากับหกครับพี่น้องเนาะ ครับ และปูกะอ่ามักเลขแปดหาครับผมที่น้ำเชื่อลงไปคลิปอ่า งวดว่างหันครับผม ครับปูก็ได้ ลอตเตอรี่หลายใบอยู่ครับผมแปดหาครับมาล่าสุดนี่ ปูกับมาฝันว่าน้ำเชี่ย อ่าถวายโทรศัพท์ครับพี่น้องเนาะ อ่าเบอร์ที่พี่น้องที่โทรหาเนี่ยแหละครับผม ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด ครับ แต่ว่าปูก็ อ่าเด่นสี่กับแปดครับผมปู่ก็เลยว่าแปดน่าสนใจเพิ่นก็เลยกลับเลขครับพี่น้องเนาะ จาก แปดหนึ่งเจ็ดปู่ก็ อ่าหยิบจับลอตเตอรี่ก็คือเจ็ดหนึ่งแปดครับผมครับเจ็ดหนึ่งแปด เอาเพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับพี่น้องเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแนวทางตัวเลขอ่าความฝันของปู่สมชายครับผม ครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่ อ่าสามสิบธันวาคมหกสิบหกครับบ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณ อ่าเลขนิมิต ครับเก่ามาแชร์กะอ่านำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี รวมไปถึงเลขที่ อ่าแปลกคืออย่างเลขของแม่ดอกไม้จังซี่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นเห็นเลขอยู่ดอกไม้ ครับก็เข้ามาสองงวดติดแล้วเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งหรือว่า แปดห้าครับพี่น้องเนาะครับ ล่าสุดนี่ก็ ลงคลิปไปแล้วครับผมเลข อ่าเห็นอยู่ดอกไม้ของแม่ดอกไม้ครับผม แล้วก็รวมไปถึงเลข อ่าวันพระนี่เด้อครับผมจะถึงนี่เดี๋ยวจังใดก็มาตามติดแม่คือเก่าครับ เอานี่เป็นเลขความฝันของปู่เด้อครับพี่น้อง ครับ ก็ บ่ได้ตีหลายตัวครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่แล้วครับผมแปดหนึ่งเจ็ดหรือว่าเจ็ดหนึ่งแปดครับ นี่แหละครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งครับเอาถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับพี่น้องในงวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกสิบหก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับผมจะมี แนวทางเด็ดแนวทางดังมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นลำดับต่อไปครับผม สวัสดีครับ